ปากล่าง
ไม่กลัวคันหักเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
ก่อน
กูปลดกันดิ
ก่อนจะกลัวคันหักอะ
อะไรวะ
มันตึง
โอ้โหแล้วไม่เปิดเบรก
อะไรบอกไอ้เพื่อนบอก อะไรเนี่ยมึงเดี๋ยวมึงจะเข้าต่อหรอก อ้าว
มานี่แล้ว
ไหนล่ะ
มานี่แล้ว
นี่ไงนี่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 
บอกแล้วกำลังแฮก โอ้
หู
ไหน
หู
ไหนอะอยากเห็น
หู ไหนวะ
ไหนเดิมเลย
อุ้ย อุ้ยตัวใหญ่ตัวเบอเริ่มเลย
หู ปลาอะไรอะ
ยี่สก
ยี่สก
เอาเหรอ
ยี่สกอะไร
ยี่สกเทศ
หันสิหันหันเนี่ย เนี่ยหันเนี่ย
อุ้ยตัวใหญ่จัง